ชีวิตไม่เคยยกถ้วยรางวัลให้กับคนที่มีข้ออ้าง และมันก็ไม่เคยรอคนที่ถอย เพราะเกมของความสำเร็จไม่ได้เล่นกันที่คำพูด แต่มันวัดกันที่ผลลัพธ์จริง พอดแคสต์นี้จะพาคุณทลายกำแพงความคิดเดิมๆ ถ้าอยากรวย อยากสำเร็จ อยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ คุณต้องเลิกหนี เลิกอ้าง และกล้าสู้ให้สุด ข้อ 1 คุณจะเป็นนักล่าหรือเหยื่อ โลกนี้ไม่เคยยกถ้วยรางวัลให้กับคนที่เอาตัวรอด เพราะแค่รอดมันคือการเดินอยู่ขอบสนาม แต่ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของสนาม อยากเป็นคนที่ชื่อถูกจารึกไว้ คุณต้องเลือกที่จะล่า ลองคิดดูสิครับ ในป่าใหญ่ สัตว์ที่อยู่รอดคือกวางที่วิ่งหนีเก่ง แต่มันไม่เคยมีใครจำชื่อกวางที่วิ่งเร็วที่สุดได้ ในขณะที่สิงโตอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วที่สุด ไม่ได้แข็งแรงที่สุดด้วยซ้ำ แต่สิงโตเป็นนักล่า และเพราะมันล่าได้ มันจึงได้เป็นราชา ชีวิตคนก็ไม่ต่างกันเลยครับ คุณจะเป็นกวางที่วิ่งหนีตลอดไป หรือจะเป็นสิงโตที่กล้าออกล่า หลายคนใช้ชีวิตเหมือนเหยื่อ ตื่นมาเพื่อหนี หนีปัญหา หนีความล้มเหลว หนีความจริง ทำงานเพื่อเอาตัวรอด จ่ายหนี้ จ่ายค่าใช้จ่าย วนอยู่ในวงจรพอแค่ไม่ตาย แต่ถามจริงนะครับ คุณพอใจกับการไม่ตายจริง ๆ เหรอ ถ้าคุณอยากได้มากกว่า อิสรภาพ การเงิน ความสำเร็จ ความภูมิใจ คุณไม่มีทางเป็นเหยื่อแล้วได้สิ่งเหล่านี้ คุณต้องออกล่า การล่าในชีวิตจริงคืออะไร ไม่ใช่ไปฆ่า ไปแย่ง ไปเหยียบใคร แต่คือการกล้าตามล่าเป้าหมายของตัวเอง ล่าโอกาสใหม่ๆ ล่าความรู้ที่คนอื่นขี้เกียจเรียน ล่าความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า และที่สำคัญ ล่าตัวตนใหม่ที่เก่งกว่าเดิม เหยื่อใช้ชีวิตรอความเมตตาจากโลก นักล่าสร้างความหมายให้โลกจำ ฟังดูแรงใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันแรงยิ่งกว่า ลองมองรอบๆตัวคุณสิ ใครกันที่มีชีวิตในแบบที่คุณอยากมี เขาไม่ได้แค่เอาตัวรอดหรอกครับ เขากำลังล่าบางสิ่งอยู่ทุกวัน แล้วเราจะเปลี่ยนจากเหยื่อเป็นนักล่าได้ยังไง เลิกคิดแบบเหยื่อ เหยื่อคิดว่าทำไงให้ไม่ลำบาก นักล่าคิดว่าทำยังไงให้ได้สิ่งที่ต้องการ เปลี่ยนจากการเอาตัวรอดเป็นการเอาชนะ ลงมือก่อนรอทีหลัง เหยื่อรอโอกาสมาตกใส่ นักล่าลุกขึ้นตามล่าโอกาส โอกาสไม่เคยเดินมาหาคุณ แต่คุณต่างหากที่ต้องเดินไปหา ฝึกใจให้ทนต่อความเจ็บ นักล่าเจ็บก็ล่า เหนื่อยก็ล่า หิวก็ล่า คนที่แพ้เร็วมักเป็นเหยื่อที่ยอมตายตั้งแต่ยังไม่ได้ลอง สร้างกฎของตัวเอง เหยื่อเล่นตามเกมของคนอื่น แต่นักล่ามักเป็นคนเขียนกติกาใหม่ จำไว้นะครับ คุณเลือกไม่ได้ว่าจะเกิดมาเป็นเหยื่อหรือนักล่า แต่คุณเลือกได้ว่าจะอยู่ต่อไปแบบไหน โลกนี้ไม่สงสารคนอ่อนแอ โลกนี้ไม่หยุดรอคนที่แค่เอาตัวรอด มันให้ทุกอย่างกับคนที่เอาสุด คุณอยากเป็นใคร กวางที่วิ่งหนีทั้งชีวิต หรือสิงโตที่คำรามครั้งเดียวโลกจำทั้งป่า ทุกวันคือสนามล่า คุณจะยืนอยู่ตรงไหน ถ้าอยากได้ชีวิตที่คุณฝัน อย่ามีแค่ลมหายใจ จงมีเขี้ยวเล็บและใช้มันออกล่า เพราะสุดท้ายแล้ว โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่อยู่รอด แต่มอบทุกอย่างให้กับคนที่ออกล่า ข้อ 2 ไฟที่ไม่เผาก็แค่ไฟโชว์ ไฟถ้ามันร้อนแรงจริง มันต้องเผา แต่ไฟที่มีไว้แค่ส่องสว่าง สวยๆ แค่ประดับ สุดท้ายก็เป็นเพียงไฟโชว์ มันไม่เคยเปลี่ยนอะไรได้จริง ผมอยากให้คุณลองมองชีวิตตัวเองนะครับ คุณมีไฟฝันอยู่หรือเปล่า ไฟที่อยากสำเร็จ อยากก้าวหน้า อยากรวย อยากเปลี่ยนโลก แต่คุณใช้มันเผาจริง ๆ หรือยัง หรือคุณแค่กอดมันไว้ แล้วก็ยิ้มกับตัวเองว่า ฉันก็มีไฟเหมือนกัน ไฟที่ไม่เคยถูกใช้ ก็ไม่ต่างจากเทียนที่ตั้งโชว์อยู่บนหิ้ง ดูดีแต่ไร้ค่า ผมเคยเห็นหลายคนมีความฝัน มี passion พูดซ้ำๆทุกวัน สักวันฉันจะทำธุรกิจ สักวันฉันจะเปลี่ยนชีวิต สักวันฉันจะไปยืนในที่ที่ฉันอยากไป แต่ปีแล้วปีเล่า ไฟก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่เคยเผาทางเก่าๆ ไม่เคยเผาความขี้เกียจ เผาความกลัว เผาข้ออ้าง สุดท้ายไฟที่เคยสว่างมันดับไปเองทีละนิด จนเหลือแค่ควันของความเสียดาย ไฟที่แท้จริงมันไม่ได้เอาไว้กอด มันเอาไว้เผา ถ้าคุณบอกว่าฝันคุณยิ่งใหญ่จริง ๆ คุณต้องกล้าใช้ไฟนั้น เผาเส้นทางเก่าๆ ที่ฉุดรั้งคุณไว้ เผานิสัยผัดวันประกันพรุ่งให้หมด เผาความสบายเกินไปที่ทำให้คุณไม่กล้าก้าว เผาเสียงในหัวที่บอกว่าทำไม่ได้หรอก อย่าลืมครับ คนที่กลัวจะเสียของเก่าจะไม่มีวันได้ของใหม่ ผมอยากให้คุณนึกถึงฟืน ไฟที่เผาได้จริงต้องยอมเสียฟืนเป็นเชื้อเพลิง แต่ไฟโชว์มันไม่กินฟืนเลย มันอยู่ได้แค่ชั่วคราว คนที่กล้าทิ้ง กล้าเผา กล้ายอมเจ็บ กล้ายอมเหนื่อย เขาคือคนที่ทำให้ไฟฝันกลายเป็นพลังจริง ๆ แล้วเราจะทำให้ไฟฝันเผาจริงได้ยังไง ประกาศสงครามกับตัวเอง เลิกบอกว่าสักวัน เปลี่ยนเป็นวันนี้ คนที่ใช้ไฟเป็นโชว์มักจะพูดเสมอ แต่ไม่เคยทำ เลือกสิ่งที่ต้องเผาให้ชัด เขียนออกมาเลยว่า ถ้าอยากได้สิ่งใหม่ ฉันต้องเลิกอะไรบ้าง เหมือนคุณสร้างพื้นที่ใหม่ในชีวิต ต้องกล้าเผาสิ่งเก่าทิ้ง ทำเล็กๆ แต่จริงทุกวัน ไฟไม่จำเป็นต้องเป็นระเบิดเสมอไป แค่คุณจุดไฟเล็กๆ ทุกวัน มันก็สะสมเป็นกองเพลิงใหญ่ สำคัญคือ อย่าให้มันกลายเป็นไฟประดับ วัดผลด้วยการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่คำพูด ถ้าไฟคุณเผาจริง ต้องเห็นซากที่ถูกเผาทิ้งไป เช่น เลิกนิสัยเดิมได้จริง สร้างนิสัยใหม่ได้จริง มีผลงานชัดเจน ผมอยากให้คุณถามตัวเองตรงๆเลยนะครับ ไฟของฉันตอนนี้มันเผาจริง หรือมันแค่โชว์ ถ้าเป็นแค่โชว์ มันอาจทำให้คนอื่นมองว่าคุณเท่ แต่สุดท้ายคุณเองนี่แหละ ที่จะอยู่กับความจริงว่า ไฟนั้นมันไม่เคยเปลี่ยนชีวิตคุณเลย ความฝันที่แท้จริงไม่ใช่ของประดับ ไฟที่แท้จริงต้องกล้าใช้มันเผาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้พื้นที่ใหม่พร้อมต้อนรับชีวิตที่คุณต้องการ อย่าแค่กอดไฟไว้สวยๆ เพราะไฟที่ไม่เผาก็เป็นเพียงไฟโชว์ และชีวิตคุณก็จะกลายเป็นเพียงการโชว์ ไม่ใช่เรื่องจริง ข้อ 3 เส้นชัยไม่ได้รอคนเหนื่อย มันรอคนบ้า ความสำเร็จไม่ใช่รางวัลปลอบใจให้กับคนที่พยายามพอประมาณ มันไม่ใช่สนามที่คนเดินเล่นแล้วบังเอิญถึงเส้นชัย เพราะเส้นชัยมันเลือกคนที่บ้าพอจะทุ่มทุกอย่างเท่านั้น ลองนึกภาพมาราธอนนะครับ คุณอาจเห็นหลายคนวิ่งไปเรื่อยๆ สบายๆ เหมือนมาเดินเล่น แต่คนที่เข้าเส้นชัยจริงๆ ไม่ใช่คนเดินเรื่อยๆ มันคือคนที่บ้าพอที่ฝึกหนักกว่าคนอื่น เจ็บมากกว่าคนอื่น และยังวิ่งต่อทั้งๆที่ร่างกายตะโกนให้หยุด ชีวิตก็ไม่ต่างกันเลย เส้นชัยไม่ได้รอคนที่แค่เหนื่อย มันรอคนที่บ้าพอจะไปให้สุด แม้โลกทั้งใบจะบอกว่าไม่มีทาง ผมอยากเล่าอะไรตรงๆเลยนะครับ ในชีวิตจริง คุณเหนื่อยได้ แต่ถ้าคุณหยุดแค่ตรงนั้น คุณก็เป็นเพียงนักท่องเที่ยวในสนามชีวิต มีแค่คนบ้าเท่านั้นที่เปลี่ยนเหนื่อยให้เป็นพลัง เปลี่ยนความเจ็บให้เป็นพลัง แล้ววิ่งต่อไปจนถึงเส้นชัยที่คนธรรมดามองไม่เห็น เหนื่อยไม่ทำให้คุณสำเร็จ แต่บ้าทำให้คุณไปต่อ หลายคนฝันอยากรวย อยากสำเร็จ อยากมีชีวิตใหม่ แต่พอเจออุปสรรคหน่อยก็ถอย เจอความล้มเหลวหน่อยก็หยุด พวกเขาบอกว่าฉันเหนื่อยแล้ว ใช่ครับ คุณเหนื่อยได้ แต่ถ้าคุณหยุดตรงนั้น คุณก็แค่เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่กลางทาง คนบ้าคือคนที่เหนื่อยเหมือนกัน แต่ยังบอกว่าฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงเส้นชัย แล้วเราจะเปลี่ยนจากคนเหนื่อยเป็นคนบ้าได้ยังไง เปลี่ยนนิยามของความเหนื่อย เหนื่อยไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่คือหลักฐานว่าคุณกำลังเดินถูกทาง ถ้าคุณไม่เหนื่อยเลย อาจเป็นเพราะคุณยังไม่ได้ทำอะไรจริงจัง เลือกเส้นชัยที่คุ้มค่าพอ ถ้าเป้าหมายคุณเล็กเกินไป คุณจะไม่มีวันบ้าพอจะทุ่มสุด ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้คุ้มค่าพอจะยอมเจ็บ ยอมเหนื่อย ยอมอดนอนเพื่อมันไหม ฝึกใจให้เดินต่อในวันที่หมดแรง คนเหนื่อยจะหยุดพัก คนบ้าจะพักไป แต่ยังไม่ออกจากสนาม เทคนิคคือทำเล็กๆต่อไป แม้ไม่มีแรงเต็มที่ แต่ไม่เคยหยุดสนิท อยู่ใกล้คนบ้าไม่ใช่คนบน ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่หยุดง่าย คุณก็จะหยุดง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่วิ่งไปทั้งที่เลือดออก คุณจะเข้าใจว่าเรายังไปต่อได้อีก ผมชอบประโยคหนึ่งมาก ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อน แต่อยู่ที่ใครบ้าพอจะไม่หยุด ลองมองรอบตัวคุณสิครับ คนที่คุณชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ศิลปิน นักกีฬา เขาไม่ได้แค่เหนื่อย เขาบ้า บ้าพอที่จะซ้อม 1,000 ครั้ง บ้าพอที่จะล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก จนไม่มีใครหยุดเขาได้ เหนื่อยแล้วหยุด คุณก็ได้แค่ประสบการณ์ เหนื่อยแล้วบ้าไปต่อ คุณจะได้เส้นชัย เพราะสุดท้ายแล้ว เส้นชัยไม่ได้รอคนเหนื่อย แต่มันรอคนบ้าที่ทุ่มจนสุด แม้โลกทั้งใบจะบอกว่าพอแล้ว ถ้าคุณเหนื่อยให้วิ่งต่อไป ถ้าคุณเจ็บให้ลุกขึ้นใหม่ เพราะเส้นชัยจะไม่ปรากฏต่อหน้าคนที่หยุดกลางทาง มันจะปรากฏเฉพาะต่อคนบ้าที่ไม่เคยยอมแพ้เท่านั้น ข้อ 4 เล่นเกมแบบไม่กล้าเสี่ยง เท่ากับแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม โลกนี้ไม่เคยจดจำคนที่เล่นปลอดภัย เพราะเกมทุกเกมไม่ว่าจะในสนามธุรกิจ การเงิน หรือชีวิตจริง ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนปลอดภัย แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้คนที่กล้าเสี่ยงได้รางวัลใหญ่ ถ้าคุณเลือกอยู่ในมุมที่ปลอดภัยเกินไป คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่นเกมแล้ว ความจริงมันเจ็บนะ เพราะคนส่วนใหญ่ถูกสอนให้เลือกความมั่นคง เราถูกปลูกฝังว่าอย่าเสี่ยง อย่าออกนอกกรอบ อย่าทำอะไรที่ต่างไป แต่ถ้าคุณอยากได้ชีวิตที่ต่างจากเดิม คุณจะไม่มีวันได้มันด้วยการเล่นกติกาแบบเดิมๆ ความปลอดภัยมากเกินไป เท่ากับหลุมพรางของความธรรมดา ผมไม่ได้บอกให้คุณไปเสี่ยงแบบโง่ๆ แต่ผมอยากชวนให้คุณเสี่ยงอย่างฉลาด เพราะทุกความสำเร็จที่คุณเห็นในโลก มันไม่เคยเกิดขึ้นจากความปลอดภัยเลย นักธุรกิจที่สร้างอาณาจักร เขาเคยเสี่ยงลงทุนจนเกือบหมดตัว ศิลปินที่โลกจำ เขาเคยเสี่ยงสร้างงานที่ไม่มีใครเข้าใจในตอนแรก คนที่มีอิสรภาพ เขาเคยเสี่ยงเดินออกนอกกรอบที่ทุกคนบอกว่าปลอดภัยกว่า แล้วจะเสี่ยงอย่างฉลาดได้ยังไง ประเมินความเสี่ยงไม่ใช่หนีความเสี่ยง ถามตัวเองว่า ถ้าล้มเหลว ฉันยังลุกได้ไหม ถ้าลุกได้ลองไปเถอะ เสี่ยงเล็กแต่สม่ำเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเดิมพันทั้งชีวิตทีเดียว แค่เสี่ยงทีละก้าวเพื่อเก็บประสบการณ์ เก็บบทเรียนจนกล้าใหญ่ขึ้น ลงทุนในสิ่งที่ทำให้ตัวเองโต การเรียนรู้ การพัฒนาทักษะ การสร้าง connection นี่คือความเสี่ยงที่ไม่เคยเสียเปล่า เพราะแม้จะล้มเหลว คุณก็ยังเหลือสิ่งที่ติดตัวไปตลอดชีวิต ยอมรับว่าเกมนี้ไม่มีคำว่าปลอดภัย100%เมื่อเข้าใจจุดนี้ คุณจะไม่เสียเวลาหลอกตัวเองว่ามีทางที่ไม่เสี่ยงเลย และคุณจะเริ่มเล่นเกมจริง ๆ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย มันอาจทำให้คุณไม่เจ็บ แต่ก็ทำให้คุณไม่โตเหมือนกัน คนที่มัวหวงความปลอดภัยเกินไป มักถูกกวาดออกจากสนาม ในขณะที่คนที่กล้าเสี่ยง คือคนที่เหลือรอดและชนะเกม เกมของชีวิตไม่ได้ออกแบบมาเพื่อผู้เล่นที่ปลอดภัย มันออกแบบมาเพื่อคนที่กล้าเดินออกนอกกรอบ กล้าเดิมพันอนาคตตัวเอง และกล้าเผชิญความจริงว่าทุกชัยชนะมาจากการเสี่ยง ถ้าคุณยังเล่นเกมแบบไม่กล้าเสี่ยง คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้ว ข้อ 5 อยากได้ชีวิตเหนือใคร แต่ใช้แรงเท่าเดิม เท่ากับฝันเฟื่อง โลกนี้มีกติกาที่โหดแต่แฟร์อยู่ข้อหนึ่ง คุณอยากได้มากกว่า คุณต้องยอมจ่ายมากกว่า ไม่มีทางลัด ไม่มีเวทมนต์ ไม่มีข้อยกเว้น ลองคิดง่ายๆครับ คุณอยากได้ร่างกายที่แข็งแรง แต่คุณยังใช้เวลาออกกำลังเท่าเดิมเหมือนคนทั่วไป คุณอยากมีเงินมากกว่าคนอื่น แต่คุณยังลงทุนความรู้และการลงมือทำเท่าเดิม คุณอยากได้ชีวิตเหนือใคร แต่คุณยังทำงานคร่ำครวญและพักผ่อนแบบคนส่วนใหญ่ ผลลัพธ์มันก็ชัดอยู่แล้ว ถ้าแรงเท่ากัน คุณก็ได้ผลเท่ากัน ความฝันที่ไม่ยอมลงทุนเพิ่มพลังเพิ่มแรง ก็ไม่ต่างอะไรกับฝันเฟื่อง ผมรู้ว่าหลายคนชอบบอกตัวเองว่า ฉันก็อยากสำเร็จเหมือนคนนั้น แต่เบื้องหลังของคนที่คุณอิจฉา เขายอมจ่ายบางอย่างที่คุณไม่ยอมจ่าย เขายอมอดนอนเพื่อเรียน เขายอมเจ็บเพื่อฝึก เขายอมเสี่ยงเพื่อโอกาส ขณะที่คุณยังอยากสบาย ยังอยากปลอดภัย ยังอยากได้ผลลัพธ์โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นี่แหละคือสาเหตุที่ความฝันของคุณยังคงเป็นแค่ภาพในหัว ไม่เคยกลายเป็นความจริงในมือ คนที่อยากได้ชีวิตเหนือใคร แต่ใช้แรงเท่าเดิม ไม่ใช่นักสู้หรอกครับ แต่เป็นนักฝัน แล้วเราจะเลิกเป็นนักฝันเฟื่อง และกลายเป็นนักทำจริงได้ยังไง วิธีคิดและการลงมือเปลี่ยนแรงเป็นผลลัพธ์ เพิ่ม input ให้เกินกว่าค่าเฉลี่ย ถ้าคนทั่วไปอ่านหนังสือเดือนละเล่ม คุณอ่าน 3 เล่ม ถ้าคนทั่วไปทำงาน 8 ชั่วโมง คุณหาทางสร้าง 10-12 ชั่วโมงที่มีคุณภาพ อย่าหวัง output ที่เหนือกว่า ถ้า input คุณยังธรรมดา ยอมจ่ายสิ่งที่คนอื่นไม่อยากจ่าย เวลาเลิกเสียไปกับสิ่งไร้สาระ แรงกายฝึกมากกว่าที่คิดว่าทำได้ เงินลงทุนกับความรู้ทักษะหรือโอกาส แทนที่จะใช้ไปกับความฟุ้งเฟ้อ ปรับมาตรฐานตัวเองใหม่ เลิกบอกว่าฉันทำเยอะแล้ว เพราะถ้าเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ สิ่งที่คุณเรียกว่าเยอะอาจจะยังแค่ขั้นต่ำของเขา สร้างเกมที่คุณไม่ยอมแพ้ อย่าแข่งแค่กับคนอื่น แต่แข่งกับตัวเองเมื่อวาน ถ้าคุณเพิ่มขึ้น 1%ทุกวัน ภายในปีเดียว คุณก็ไม่ใช่คนเดิมแล้ว ฟังดูโหดใช่ไหมครับ แต่โลกมันแฟร์นะ เพราะใครก็ตามที่ยอมจ่ายมากกว่า ยอมทุ่มมากกว่า เขาจะได้รางวัลที่คนอื่นแค่ฝันถึง ในขณะที่คนที่ฝันแต่ไม่จ่าย ยืนมองเส้นชัยด้วยความอิจฉา แต่ไม่เคยข้ามเส้นนั้นจริง ๆ ผมอยากให้คุณถามตัวเองตรงๆวันนี้เลยว่า สิ่งที่ฉันอยากได้มันใหญ่พอที่จะยอมจ่ายมากกว่าหรือยัง ถ้าใช่ อย่าหยุดที่แรงเท่าเดิม เพราะทุกการขยับ ทุกการเพิ่ม ทุกการทุ่มเกินกว่าที่เคย มันคือสิ่งที่เปลี่ยนฝันเฟื่องให้กลายเป็นฝันจริง ความฝันไม่ใช่ปัญหา ทุกคนมีได้ แต่ความจริงคือมันจะเป็นแค่ฝันเฟื่อง ถ้าคุณยังใช้แรงเท่าเดิม เพราะกติกามันง่ายมาก อยากได้มากกว่า ต้องยอมจ่ายมากกว่า อย่าหวังจะมีชีวิตเหนือใคร ถ้าคุณยังยอมลงทุนชีวิตแค่พอๆกับเขา โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่กล้าจ่าย กล้าทุ่ม และกล้าไปให้สุดเท่านั้น
ข้อ 6 คนที่อ้างเหตุผลเก่ง มักได้แค่รางวัลปลอบใจ ความสำเร็จไม่เคยนั่งฟังเหตุผลของใคร มันไม่สนใจว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน ติดขัดอะไร เจอปัญหาอะไร มันสนใจอย่างเดียวคือ คุณวางอะไรไว้บนโต๊ะ ผลลัพธ์หรือข้ออ้าง คุณเคยสังเกตไหมครับ บางคนเก่งมากในการหาคำอธิบายว่าทำไมถึงยังไม่สำเร็จ เขาพูดได้หมด ไม่มีเวลา ไม่มีทุน ไม่มีโอกาส ไม่มีคนช่วย จนสุดท้ายเหตุผลเหล่านั้นกลายเป็นเหมือนถ้วยรางวัลเล็กๆ ที่เขาเอาไว้กอดปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยฉันก็มีเหตุผลนะ แต่โลกจริงมันโหดกว่านั้นครับ ถ้าคุณไม่วางผลลัพธ์บนโต๊ะ คุณก็คือผู้แพ้ ไม่มีรางวัลพิเศษสำหรับคนที่อธิบายเก่ง ผมไม่ได้บอกว่าข้ออ้างมันไม่มีเหตุผลนะ บางทีมันก็จริง คุณอาจไม่มีทุน คุณอาจเริ่มช้ากว่าคนอื่น แต่คำถามคือ แล้วไงต่อ เพราะถึงเหตุผลคุณจะจริงแค่ไหน ความสำเร็จก็ไม่เคยบอกว่า โอเค งั้นฉันจะลดมาตรฐานให้คุณ โลกนี้โหด แต่แฟร์เสมอ มันให้รางวัลกับคนที่ทำได้ ไม่ใช่คนที่พูดได้ ลองคิดถึงนักกีฬาโอลิมปิกสิครับ วันที่เข้าเส้นชัยมีแค่คนแรกที่ได้เหรียญทอง คุณเคยเห็นกรรมการบอกไหมว่า เอาล่ะ ถึงคุณจะเข้าอันดับ 20 แต่เราขอให้รางวัลพิเศษ เพราะคุณอธิบายได้ดีว่าทำไมคุณช้ากว่า ไม่มีหรอกครับ คุณจะได้แค่รางวัลปลอบใจคำปลอบมือบางเบา แล้วทุกคนก็ลืมคุณไป แล้วเราจะเลิกเป็นนักอ้างเหตุผล และกลายเป็นนักสร้างผลลัพธ์ได้ยังไง เปลี่ยนจากทำใหม่ไม่ได้ เป็นทำยังไงให้ได้ ทุกครั้งที่สมองหาข้ออ้าง ให้เปลี่ยนคำถามทันที จากฉันไม่มีเวลา เป็นฉันจะจัดเวลาได้ยังไง จากฉันไม่มีทุน เป็นฉันจะเริ่มจากศูนย์แบบไหนได้บ้าง วัดตัวเองที่ผลลัพธ์ไม่ใช่ความพยายาม พยายามจนเลือดตาแทบกระเด็น แต่ไม่มีผลงาน มันก็ยังไม่ใช่ความสำเร็จ อย่าหลงรักกระบวนการจนลืมว่าปลายทางคืออะไร ตัดวงจรปลอบใจตัวเอง เลิกบอกว่าอย่างน้อยฉันก็พยายามแล้ว เพราะถ้าเป้าหมายคุณคือแค่ปลอบใจตัวเอง งั้นคุณก็ไม่ต้องฟังพอดแคสต์นี้ต่อแล้ว แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ คุณต้องยอมรับว่า โลกมันไม่ให้คะแนนปลอบใจ สะสมชัยชนะเล็กๆ แทนข้ออ้างใหญ่ ๆ แม้คุณยังทำไม่สำเร็จใหญ่ แต่ทำให้เสร็จเล็กๆ ทุกวัน ผลลัพธ์เล็กๆ จะสะสมจนกลายเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าคุณทำได้ ผมรู้ครับ มันไม่ง่าย เพราะข้ออ้างมันให้ความรู้สึกปลอดภัย มันเหมือนผ้าห่มที่ห่มแล้วอุ่นใจ แต่ปัญหาคือมันก็ทำให้คุณหลับไหลอยู่ที่เดิม ไม่เคยก้าวไปไหน อย่าลืมว่า ข้ออ้างไม่เคยพาคุณไปถึงเส้นชัย มีแต่ผลลัพธ์เท่านั้นที่ทำได้ ถ้าคุณเลือกอ้าง คุณจะได้แค่รางวัลปลอบใจ แต่ถ้าคุณเลือกทำ คุณจะได้รางวัลจริง ชีวิตที่คุณอยากมี เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่สนใจคำอธิบาย มันสนใจแค่ว่า คุณเอาอะไรไปวางบนโต๊ะ เลิกเป็นคนที่เก่งข้ออ้าง แล้วกลายเป็นคนที่เก่งผลลัพธ์ เพราะโลกนี้ไม่ถามว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน มันถามว่าคุณทำได้หรือเปล่า
ข้อ 7 คุณจะเลือกตายแบบเงียบๆ หรือดังสนั่น ทุกการตัดสินใจคือการเขียนตอนจบของตัวเอง คำถามคือ คุณอยากให้ตอนจบนั้นเป็นแค่เสียงที่หายไปในความเงียบ หรือเป็นระเบิดที่ทำให้โลกต้องสั่นสะท้านและจดจำชื่อคุณ ผมไม่ได้พูดถึงความตายจริง ๆ หรอกครับ แต่กำลังพูดถึงชีวิตที่คุณใช้ทุกวัน บางคนใช้ชีวิตจนถึงวันสุดท้าย แต่ไม่มีใครจำว่าเขาเคยอยู่ตรงนี้ เขาตายเงียบ ๆ โดยไม่เคยทิ้งร่องรอยอะไรไว้บนโลก ในขณะที่บางคนอาจจะมีเวลาไม่มาก แต่เขาดังสนั่น ดังด้วยการสร้างผลงาน ดังด้วยการสร้างผลกระทบ ดังด้วยการตัดสินใจที่กล้าและหนักแน่นพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาและคนอื่น คุณเคยคิดไหมครับ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่อยู่แล้ว โลกจะจำคุณว่าอะไร ว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ไปวันๆ หรือเป็นคนที่ทิ้งอะไรไว้ให้โลกสั่นสะเทือน ทุกวันคือการเขียนตอนจบ คุณจะเขียนมันยังไง หลายคนเลือกความเงียบโดยไม่รู้ตัว พวกเขาเลือกความปลอดภัย เลือกอยู่ใน comfort zone เลือกไม่ทำอะไรใหญ่เกินไป เพราะกลัวผิดพลาด กลัวถูกหัวเราะเยาะ กลัวเจ็บ กลัวเสียหน้า แต่ผลลัพธ์ก็คือ เขาก็หายไปจากโลกเงียบๆจริง ๆ ในขณะที่คนที่ดังสนั่น เขากล้าที่จะผิด กล้าที่จะเจ็บ กล้าที่จะล้ม แต่ทุกการล้มของเขามันดังก้อง และทุกการลุกของเขามันยิ่งกว่าประกาศให้โลกได้ยินว่าฉันยังอยู่ แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบดังสนั่นได้ยังไง ตัดสินใจทุกครั้งเหมือนมันเป็นการเขียนตอนจบ ถ้าตอนจบชีวิตคุณถูกเล่าออกไป คุณอยากให้มันจบแบบไหน ใช้คำถามนี้ชี้นำการตัดสินใจแต่ละวัน เลือกทำสิ่งที่ใหญ่กว่าความกลัว ความกลัวทำให้คุณเงียบ ความกล้าเท่านั้นที่ทำให้คุณดัง ทุกครั้งที่คุณเลือกเผชิญแทนที่จะหนี โลกจะได้ยินเสียงของคุณดังขึ้น สร้าง Impact ไม่ใช่แค่ Income เงินซื้อความสะดวกได้ แต่ไม่ซื้อเสียงจดจำ ถ้าคุณอยากดังสนั่น คุณต้องสร้างผลกระทบที่เกินกว่าตัวเอง อย่ารอเวลา เพราะเวลาไม่รอคุณ บางคนคิดว่ามีเวลาอีกเยอะ เดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยวค่อยทำ แต่สุดท้ายเขาก็จบชีวิตแบบเงียบๆ โดยไม่เคยเริ่มอะไรเลย ผมอยากบอกคุณตรงๆเลยนะครับ คุณไม่สามารถควบคุมได้ว่า คุณจะมีชีวิตถึงวันไหน แต่คุณควบคุมได้ว่าทุกวันที่คุณมีจะดังแค่ไหน อย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นมรดกเดียวที่คุณทิ้งไว้ ทุกการตัดสินใจคือการเขียนบทสุดท้ายของคุณ คุณอยากให้มันเงียบหายหรือดังจนโลกสะเทือน
และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ